แปด แฟรนไชส์อาหารมหาเศรษฐี แปดสิบแปด สูตรเด็ดโดยโปรมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์คนแรกของประเทศไทย แฟรนไชส์ดีๆจากมหาเศรษฐี แปดสิบแปด โดยโปรมาสเตอร์เชฟสมพลแย้มหลั่งทรัพย์ โปรมาสเตอร์เชฟไทยแลนด์คนแรกของประเทศไทย มีประสบการณ์ในการปรุงอาหารระดับโลกมาหลายสิบปี และปัจจุบันเชฟเป็นที่ปรึกษาให้กับร้านอาหารมากมายวันนี้เปิดขยายโอกาสสร้างอาชีพสร้างรายได้ด้วย สอง แฟรนไชส์กับ สอง เมนูที่โปรมาสเตอร์เชฟใส่ใจ พิถีพิถันปรุงเพื่อให้ได้อาหารที่อร่อย สะอาดปลอดภัย ลูกค้าทานแล้วติดใจกลับมาทานแล้วทานอีก รูปแบบการลงทุนแฟรนไชส์มี สอง รูปแบบดังนี้ หนึ่ง ร้านขาหมูเห็ดหอมตุ๋นยาจีน ราคาแฟรนไชส์ แปดหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่จะได้รับ หนึ่ง ขาหมู ยี่สิบ ขา ผักกาดตุ๋น น้ำตุ๋นยาจีน สอง ป้ายอลูมิเนียมขนาด เจ็ดสิบสามจุดห้า คูณ สี่สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร สาม ชุดรักษาความปลอดภัย กล้องวงจรปิดเทคโนโลยีล่าสุด สี่ เว็บไซต์พร้อมโดเมน ห้า การฝึกอบรมเป็นที่ปรึกษาพร้อมช่วยดูแลด้านการตลาด หก ชุดเอี้ยมผ้ากันเปื้อน และหมวกมีโลโก้บริษัทจำนวน สอง ชุด เจ็ด ออกแบบกราฟิกดีไซน์ป้ายบอกทาง ป้ายโฆษณาและเอกสารพร้อมรูปภาพตกแต่งร้านครบครัน แปด การ set up ระบบร้านค้าและโปรโมชั่น รูปแบบที่สอง แฟรนไชส์อร่อยข้างบ้าน อร่อยง่ายๆใกล้ตัวคุณ งบการลงทุนเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท สิ่งที่จะได้รับ หนึ่ง ขาหมู สอง ชุด พร้อมสิทธิ์แฟรนไชส์อร่อยข้างบ้าน สอง แผ่นป้ายลิขสิทธิ์แสดงการเป็นแฟรนไชส์อร่อยข้างบ้าน หนึ่ง ชุด สาม ดิจิตอลการ์ด หนึ่ง ชุด ออกแบบให้พร้อมใช้โฆษณา สี่ คอร์สอบรมการปรุงอาหารเบื้องต้นโดยมาสเตอร์เชฟระดับโลก ห้า คอร์สอบรมการตลาดออนไลน์ Delivery สำหรับร้านอาหาร หก การให้คำปรึกษาแนะนำ set up ระบบการทำงานและการตลาด แฟรนไชส์ที่สอง แฟรนไชส์ร้านกระเพาะปลาเห็ดหอมน้ำแดง รูปแบบการลงทุนมี สอง รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง ร้านกระเพาะปลาเห็ดหอมน้ำแดง ราคาแฟรนไชส์ แปดหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่ผู้ร่วมลงทุนจะได้รับคือ หนึ่ง ชุดส่วนประกอบหลักกระเพาะปลาเห็ดหอมน้ำแดง สามร้อย ชาม สอง ป้ายไฟอลูมิเนียมขนาด เจ็ดสิบสามจุดห้า คูณ สี่สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร สาม ชุดรักษาความปลอดภัยกล้องวงจรปิดเทคโนโลยีล่าสุด สี่ เว็บไซต์พร้อมโดเมน ห้า การฝึกอบรมเป็นที่ปรึกษาพร้อมช่วยดูแลด้านการตลาด หก ชุดเอี้ยมผ้ากันเปื้อน และหมวกมีโลโก้บริษัทจำนวน สอง ชุด เจ็ด ออกแบบกราฟิกดีไซน์ป้ายบอกทาง ป้ายโฆษณาและเอกสารพร้อมรูปภาพตกแต่งร้านครบครัน แปด การ set up ระบบร้านค้าและโปรโมชั่นพิเศษ รูปแบบที่สอง แฟรนไชส์อร่อยข้างบ้านอร่อยง่ายๆใกล้ตัวคุณ งบการลงทุนเพียง หนึ่งหมื่ นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด บาท สิ่งที่จะได้รับคือ หนึ่ง กระเพาะปลา ห้าสิบ ชุด สอง แผ่นป้ายลิขสิทธิ์แสดงการเป็นแฟรนไชส์อร่อยข้างบ้าน หนึ่ง ชุด สาม ดิจิตอลการ์ด หนึ่ง ชุดออกแบบให้พร้อมใช้โฆษณา สี่ คอร์สอบรมการปรุงอาหารเบื้องต้นโดยมาสเตอร์เชฟระดับโลก ห้า คอร์สอบรมการตลาดออนไลน์ Delivery สำหรับร้านอาหาร หก การให้คำปรึกษาแนะนำ set up ระบบการทำงานและการตลาด ผู้สนใจสมัครเข้ามาโดยการเลือกซื้อแพ็กเกจสินค้าตามที่คุณพอใจ เพื่อเข้ามาเป็นสมาชิก และมีสิทธิ์ใช้ระบบของบริษัท เราทำธุรกิจตามรูปแบบของบริษัทในหลาย ๆ ธุรกิจ สนใจแฟรนไชส์หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม คุณอุไรพรเหล่าพิไลโทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด หก ศูนย์ สี่ สอง และ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ แปด หก ศูนย์ สี่ สอง เฟซบุ๊ก อุไรพรเหล่าพิไล เฟซบุ๊กเพจสร้างเศรษฐี แปดสิบแปด แฟรนไชส์อาหาร